อ๋อ
สบายดีจ้าพี่น้อง พบกับสาวพิมพ์อีกแล้วจ้า มื้อนี้มากินยำพี่น้องเอ้ย ยำวุ้นเส้น ใส่กุ้งใส่เห็ดจ้า ผักแก้มเฮาก็บ่มีหลาย มีมะระ แล้วก็มีมะเขือพี่น้องเอ้ย ผักบ่ได้หลายซ้ำมันบ่ได้ออกข้างนอก ย้านโควิดพี่น้องเอ้ย เอาซ้ำมีก็เลยยำไป
ตอนนี้ต้องเกิด
สูตรสาวพิมพ์ มามาพี่น้องมากินนำกันจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาเด้อครับ
สบายอีกเทื่อที่สอง
มาเด้อ
บ่วงได้เฮ้ย
กินยำ
บ่มี
วุ้นเส้นนำกันครับพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า เบิดสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่จ้า กินยำวุ้นเส้นกับข้าว กุ้งตัวบักใหญ่
อืมแซ่บๆพี่น้องตักกุ้งกันเลย ยำมือเอ็มพี่น้อง ไปขาวพร้อม
ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ
ใส่แล้วกินง่าย หนาวเถอะ
คือบ่เผ็ดปานใดค่ะ
เอาบองพริกมากัด เบิด บ่เป็นพริกผงมาจากคนบ่เผ็ดบ่
อืมบ่แม่นบ่ได้ตำ มันก็เลยบ่เผ็ด เส้นบ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้บ่กล้าออกนอกบ้านพี่น้อง ย้าน โควิดมาแฮงโพด ต้นหอม ผักแกมเอาต้นหอม
บ่ได้ย้ำให้พี่น้องเบิ่งครับ สูตรสพิมพ์บ่คือไผ <laughs> บ่คือไผ
แซ่บเดี๋ยวพี่น้องเลย
บ่ได้กินถึง
ผิวเขา กินข้าวปุ้นหมดวะ
จะได้บ่มีผักเนาะ
อืม
ผักบงผักสลัด
อืม ผักแกม ต้นหอม
ได้ไปแต่โลตัสพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าตลาด ไปโลตัสไปหาซื้อของฝากให้ลูก ว่าแป๊บเดียวฮอดสามเดือนล่ะ
นั่นได ฝากของให้ลุงนะ
อืม
ไว้ได้
คลิปเฮาเฮ็ดเฮาคลิปได้เฮาไปตลาดไปซื้อนม
เออเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไปโลตัสไปซื้อนม
อืม
นี่ฮอดขวบซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นกินเบอร์สาม เลยลดลง
คือกล่องละพันบ่
หึ
กล่องละพันบ่
กล่องละเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าบาท มันลดราคา
อืมเอาไปถึงช่วงมันลดพอดี
อืม
ไปดอก
แต่ว่าวันที่หาเบิดเคสก็เลยเอา
อืม มามาพี่น้อง เส้นกับเจ้ายาว
นี่เอาอันนี้กินมันจังอันนั้น
จะง่าย
อืม
บ่จะใช้มือบ่
อืม กินก็บ่เป็นเนาะพี่น้อง ถ้านู่นนี่
ตักหนักนะ <laughs> ต้อง
อืม
ตักหนักเส้นยาวเพื่อเลย
ยำมีสด <laughs> ยำน้ำลายพิมพ์ยำมันอืด
อืม กัน ต้นหอม